สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลกวันนี้ก็เป็นคิวลงฟาดแข้งนัดสุดท้ายของกลุ่ม C และ D ครับ โดยจะเตะกัน สอง ช่วงเวลาคือ สี่ทุ่ม และตีสองเช่นเดิม ส่วนโปรแกรมการแข่งขันและสถานการณ์ก่อนเริ่มเกมจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมของกลุ่ม D ซึ่งจะเริ่มเตะพร้อมกันเวลา สี่ทุ่ม คู่แรกตูนิเซียจะพบกับฝรั่งเศส โดยคู่นี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ส่วนอีกหนึ่งคู่จะเป็นออสเตรเลียจะพบกับเดนมาร์ก คู่นี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport ห้า ครับ โดยสถานการณ์ของกลุ่ม D ฝรั่งเศสมี หก คะแนน ออสเตรเลียมี สาม คะแนน เดนมาร์ก หนึ่ง คะแนน และตูนิเซียมี หนึ่ง คะแนน ฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบไปแล้วเป็นทีมแรก ส่วนอีก สาม ทีมที่เหลือต้องมาแย่งตั๋วอีกหนึ่งใบกันในนัดสุดท้าย โดยเงื่อนไขของออสเตรเลียดูจะง่ายกว่าทั้งเดนมาร์กและตูนิเซีย เพราะต้องการเพียงผลเสมอและอีกคู่ฝรั่งเศสไม่แพ้ตูนิเซียก็จะทำให้ออสเตรเลียผ่านเข้ารอบตามฝรั่งเศสไป ส่วนเดนมาร์กและตูนิเซียต้องเอาชนะคู่แข่งเท่านั้นจึงจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ มากันที่โปรแกรมของกลุ่ม C ซึ่งจะเตะกันเวลาตีสองครับ คู่แรกโปแลนด์จะพบกับอาร์เจนตินา คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ส่วนอีกคู่ซาอุดิอาระเบียจะพบกับเม็กซิโก คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport ห้า โดยสถานการณ์ของกลุ่ม C อันดับหนึ่งโปแลนด์มี สี่ คะแนน อาร์เจนตินามี สาม คะแนน ซาอุมี สาม คะแนน และเม็กซิโกมี หนึ่ง คะแนน กลุ่มนี้หากโปแลนด์เสมอกับอาร์เจนตินาและอีกคู่มีผลเสมอเช่นกัน ก็จะทำให้ทั้งสองทีมผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ส่วนซาอุดิอาระเบียหากชนะเม็กซิโกพวกเขาก็จะผ่านเข้ารอบต่อไป โดยไม่ต้องดูผลการแข่งขันของอีกคู่ และวันนี้ก็มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอคัพลงฟาดแข่งกันด้วยครับ โดยจะเป็นการลงเตะกันในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย โดยโปรแกรมจะเป็นวัดโบสถ์ซิตี้พบอุทัยธานี เอฟ ซี สุรินทร์คงชีมูลพบนครราชสีมา เอฟ ซี ชัยนาทฮอร์นบิลพบแบงคอกยูไนเต็ด โปลิศเทโรพบกบินยูไนเต็ด ศรีสะเกษยูไนเต็ดพบเชียงรายซิตี้ สุพรรณบุรีพบราชประชา เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบนครปฐมยูไนเต็ด หนองบัวพิชยพบพรามแบงคอก พิษณุโลก เอฟ ซี พบอำนาจเจริญซิตี้ แพร่ยูไนเต็ดพบขอนแก่น เอฟ ซี ราชบุรี เอฟ ซี พบเชียงรายยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี พบอยุธยายูไนเต็ด เมืองทองพบเกาะขวางยูไนเต็ด เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบปราจีนบุรีซิตี้ และคู่สุดท้ายครับ บี จี ปทุมพบลำปาง เอฟ ซี เรามาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลโปรตุเกสลีกครับ สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับเฟเรนเซ่ มากันที่โปรแกรมฟุตบอลโรมานีดิวิชั่นหนึ่ง เฮอร์แมนสตัดพบ ซี เอฟ อาร์คลูด และเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน โดยจะเป็นเตเนเฟ่พบกับเรอัลโอวิโด ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับโปรแกรมของวันนี้ ซึ่งผลการแข่งขันทางเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในช่วงเช้าของวันถัดไปครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ